ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแฟนนิยายบลีชทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับนิยาย Bleach Can't Fear Your World เล่มที่ 3 EP ที่ 7 กันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับณปราสาทของโทคินาดะหลังจากที่โทคินาดะนั้นได้ต่อสู้อยู่กับเกียราคุจนถูกบังคับให้ปลดปล่อยดาบในขั้นที่ไคในชื่อที่แท้จริงก็คือเอ็นระเคียวเทนแรงดันวิญญาณของเขานั้นได้เพิ่มมากขึ้นส่วนตัวของดาบนั้นอย่างที่เคยบอกนะครับตัวดาบนั้นมีลักษณะเป็นการสะท้อนแสงโดยตรงปลายนั้นก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับกระจกมันไม่มีคมที่จะจัดเป็นดาบในสายการต่อสู้ซึ่งดูเผินๆนั้นเมื่อกระทบกับแสงและการหักเหของแสงนั้นแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าในมือของเขานั้นถือดาบอยู่ เกิดเป็นความสงสัยแก่นานาโอะและเคียวราคุก็ได้ถามแก่โตคินาดะนั่นมันดาบอะไรกันมันดูไม่เหมือนเป็นประเภทสายต่อสู้เลยนี่ โตคินาดะมองไปที่ดาบแล้วยิ้มไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกเจ้าก็จะได้เห็นเองในไม่ช้านี้ โตคินาดะกล่าวว่าเกมแห่งชีวิตของเจ้าจบหรือยังเคียวราคุเจ้าจบยูบิกิริแล้วหรือยังข้าจะได้สุภาพกับเจ้าสักหน่อย เจ้าอาจจบเกมนี้ได้แต่จะบอกให้ข้าคงไม่ตายง่ายๆหรอกสังคมของคนชั้นสูงนั้นมันค่อนข้างยุ่งยาก มันจะดีอะไรกันกับเจ้าขุนนางที่น่าละอายแบบเจ้า โอ้มันยังมีสิ่งที่เจ้านั้นยังไม่รู้อีกเยอะแยะเลยกับสึนะยาชิโร่ครอบครัวที่รักษาประวัติศาสตร์ของโซโตเรตี้มายาวนานชั่วกัปชั่วกัลป์แล้ว อย่างนั้นเราคงต้องมาตัดสินกันแล้วสินะจบเรื่องหวังว่าเจ้าจะเปิดเผยความจริงของเบื้องหลังทั้งหมดนี้ หลังจากนั้นโทคินาดะก็สัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวที่อยู่ด้านหลังของเขาด้วยความเร็วราวกับพายุสายฟ้าลูกเตะของโยรุจิเตะไปแต่ก่อนที่มันจะถึงตัวของโตคินาดะนั้นดันมีพายุหมุนเกิดขึ้นและพัดเอาเธอกระเด็นออกไปหลังจากนั้นเทเก้นทาชิกเสะหมัดบังไคของเคนเซอัดไปเต็มๆโดนโทคินาดะวายุตัดปัตภีพร้อมกับการระเบิดที่รุนแรงซัดโทคินาดะนั้นจนกระเด็นออกไปอย่างไกลเลยทีเดียวแล้วโยรุจิกับเกนเซก็พูดว่าเป็นการประสานความร่วมมือที่ไม่ค่อยจะมีความเข้ากันมากนักแต่มันก็ได้ผลมันตายแล้วหรือยัง ให้ตายสิเจ้าพวกนี้ทำเอาสักข้านั้นคิดไม่ถึงจริงๆสักครู่นั้นใบมีดที่มองไม่เห็นก็โจมตีเข้าใส่ขาของโยรุจิอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นเท้าของเธอโดนเฉือดเฉือนด้วยดาบที่มองไม่เห็น จากนั้นมันรู้สึกหนักมากโตกินาดะลุกขึ้นแล้วหัวเราะ ช่างเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆดูสิชุดของข้าขาดหมดแล้วรอยต่อยของวายุตัดปฐพีเป็นรูปกากบาทที่ท้องของโทคินดะแต่รอยบาดแผลนั้นกลับไม่มีให้เห็นเลยนี่เจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะเหรอเคนเซพูดขึ้นโทคินาดะยิ้มและหัวเราะจะบ้านะใครกันจะไปตายง่ายๆแบบนั้นกันล่ะถ้าง่ายแบบนั้นมันคงเป็นการตายที่ไร้สาระที่สุด ขณะเดียวกันก็เห็นว่าเจ้าอิโกเนะนั้นก็ได้พุ่งตัวขึ้นสู่อากาศท่ามกลางควินซี่และอารันคารวมถึงยมทูตก็คือเกมจิที่กำลังจ้องมองอยู่และเหมือนจะเข้าต่อสู้กันด้วย ชั่วขณะนั้นเคียวราคุก็สัมผัสได้ถึงแรงดันวิญญาณของสัตว์ร้ายที่โผล่ออกมาจากพื้นดินเคียวราคุลากมือของนานาโอะนั้นเข้าไปในเงาสิ่งที่โผล่ออกมามันมีลักษณะทรงกลมคล้ายกับหมีมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ3เมตรมีเขี้ยวยื่นออกมาเหนือปาก ดวงตาของเคียวราคุแคบลงกับเจ้าสิ่งนี้ที่เขานั้นยังจดจำมันได้กับเพื่อนของเขาในสมัยก่อนคุรุยาชิกิเกมบจิเกมบจิรุ่นที่ 7 กับสิ่งที่เรียกว่ากาการุเกียโรทางเดินแห่งความหิวกระหายมันเกิดอะไรขึ้นขากรรไกรขนาดยักษ์นั้นได้ไล่ตามเคียวราคุอีกครั้งเพื่อที่จะกลืนกินจนเคียวราคุนั้นก็ได้หลบเข้าไปในเงาและเจ้าสิ่งนี้มันก็ได้วิ่งตามหายเข้าไปในเงาด้วยโอ้ศัตรูสามารถถูกลากเข้าไปในเงาได้สินะข้าเพิ่งรู้นะเนี่ยโตคินาดะหัวเราะอย่างเบิกบานขณะที่รอว่าเคียวราคุนั้นจะโผล่ออกมาจากทางด้านไหน เจ้าจะทำอะไรก็คงต้องนึกถึงความปลอดภัยของผู้หญิงคนนั้นก่อนสินะดูเหมือนว่าวิธีการนี้จะใช้ได้ผลกับเจ้านะเคียวราคุโตคินาดะได้กระโดดหลบเมื่อดาบนั้นโผล่ออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขา ใกล้ๆกันโยรุจิที่แทบขยับตัวไม่ได้เซลล์ในร่างกายของเธอมันไม่ขยับ มันดูผิดปกติมากมันหนักมากเธอพยายามยกเท้าเพื่อที่จะโจมตีใส่โทคินาดะแต่ทว่าทันใดนั้นเจมบงซากุระที่หมุนรอบๆตัวเขาทำเอาโยรุจินั้นถึงกับเลือดสาดโชคดีนะที่ขาของเธอนั้นเตะไม่แรงมากไม่อย่างนั้นคมมีดของเซมบงซากุระคงจะบดขยี้ขาของเธออย่างละเอียด มันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีอะไรผิดพลาดนั่นมันเป็นของเบียกุยะนี่โยรุจิอ้าปากค้างเมื่อพายุเซมบงซากุระนั้นเลือนหายไป เกียวราคุจึงตระหนักได้ว่าความสามารถที่แท้จริงของเอ็นระเคียวเทนกับสิ่งที่เขานั้นได้เห็นไม่ว่าจะเป็นความหนักที่เท้าของโยรุจิรอยแผลที่หายไปโดยไร้รอยขีดข่วนสัตว์ประหลาดที่หิวกระหายคาการุเกียโรและกลีบดอกไม้ของเซมบงซากุระมันเห็นได้ชัดแล้วว่ามันมีความสามารถในการลอกเลียนแบบพลังของดาบฟันวิญญาณอื่นได้อย่างอิสระเจนเซก็ได้พุ่งเข้าโจมตีใส่โทคิดะแต่โทคิดะนั้นก็ได้หลบในขณะที่หลบนั้นเขาก็เหมือนจะจนมุมจนเข่าของเขานั้นจะแตะพื้นแต่อยู่ดีๆพื้นนั้นก็ได้แตกไปซะก่อนแล้วก็สามารถสวนกลับเกนเซจนกระเด็นออกไปได้ เคียวรากุและนานาโอะโผล่ออกมาจากเงาใกล้ๆกับเกนเซและพูดถึงข้อสงสัยนี้ วาบิสุกิ อิสโกะมารุเซมบงซากุระทึชินะมากุ เมื่อเกียวราคุพูดชื่อดาบเหล่านี้โตกิดะก็ยิ้มด้วยความชื่นชมเมื่อกี้นี้คือดาบของคุรุมาดานิเซนโนสุเกะยมทูตเฝ้าเมืองคาราคุระไงล่ะก็อันที่เขานั้นต่อยลงพื้นและทำให้พื้นแตกนั่นเองนะครับ รวมถึงอิสโกะมารุที่ใช้ในการลดความเสียหายได้จากการโดนโจมตีต่างๆทำให้บาดแผลของเขานั้นหายไปหมดเลยนั่นก็คือดาบของอิสโกะมารุดาบของยามาดะอานะทาโร่ที่มีความสามารถในการรักษานะครับเกี่ยวกับการแพทย์แน่นอนว่าดาบของอานะทาโร่นั้นไม่สามารถรักษาบาดแผลที่รุนแรงได้แต่มันอยู่ในมือของโทคิดะมันสามารถปรับกับแรงดันวิญญาณของเขาที่สูงทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นานาโอะรู้ได้ในทันทีว่าเหตุผลที่โยรุจินั้นยกเท้าไม่ขึ้นได้อย่างอิสระเพราะว่าวาบิสุกินะครับเป็นดาบของคิระที่แตะโดนสิ่งใดจะทำให้หนักขึ้นไม่มีทางเข้าใจมันได้อย่างอิสระแบบนี้เลยเหรอมันต้องมีข้อจำกัดบ้างสิ จากนั้นเคียวราคุดูท่าทีของโทคินาดะแน่นอนว่าเขานั้นคงไม่คิดที่จะยอมแพ้อยู่แล้วจึงโจมตีเข้าใส่อีกครั้งโทคินาดะจึงปลดปล่อยไอเนโกะเป็นคลื่นพายุฝุ่น หมุนไปรอบๆตัวเขาแล้วให้กาการุเกียโร่นั้นได้โจมตีสวนกลับไปด้วยความรุนแรงของการหมุนของไอเนโกะเป็นลมที่สามารถพัดเงาออกจากตัวของโตคิดะได้ทำให้เกียวราคุนั้นไม่สามารถที่จะโจมตีได้ในระยะใกล้ๆโตคิดะนั้นก็ได้ใช้วิธีทำลายที่58เทนรันเป็นคลื่นพายุหมุนยิงออกไปใส่เคียวราคุจนทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะหนีกลับเข้าเงาได้หลังจากนั้นก็มีกลาสเคดาน้ำจำนวนมหาศาลได้ตกลงมาราวกับน้ำตกลงมาจากฟากฟ้าลบล้างพายุฝุ่นของไอเนโกะและพายุหมุนของวิถีทำลายที่58ลงไปได้อาริเบลพูดขึ้นเจ้าน่าจะมีความสามารถแบบอาโรนิโร่ทีนะก็เป็นพลังในการลอกเลียนแบบนะครับอาริเบลก็เลยได้เข้าสู้อยู่กับโตกิดะไปชั่วครู่หนึ่งอารันคาและควินซี่ตอนนี้ก็ได้สู้อยู่กับเจ้ากาการุเกียโร่นะครับซึ่งมีขนาดถึง3เมตรก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะตอนนี้โตกิดะนั้นก็ดูเหมือนว่าจะตั้งหลักและกระโดดขึ้นไปรวมกับเจ้าอิโคเนะอยู่ รวมถึงอิราโกะตอนนี้ก็ได้กลับเข้ามาบริเวณการต่อสู้นี้อย่างปลอดภัยแล้วเกียราคุเอ่ยถามสบายดีหรือเปล่า แน่นอนว่าสบายดีใช่ไอที่ข้าเห็นเมื่อกี้เนี่ยไอเนโกะของรานิคุหรือเปล่า มันเป็นฝีมือของโทคิดะนะฟังนะดาบฟันยานของมันสามารถลอกเลียนแบบดาบฟันยานของผู้อื่นได้อย่างน้อยก็6คนแล้วที่เห็นมันใช้ออกมา จริงเหรอชักจะยุ่งละสิแบบนี้ ถ้าเขาใช้ซากานาเดะได้เราคงจบเหกันละไม่สู้เราใช้มันก่อนไปเลยล่ะเจ้าคิดว่ามันดีหรือเปล่า อิราโกะมองไปรอบๆมันมีคนเยอะเกินไปและค่อนข้างที่จะซับซ้อนมันไม่เหมาะที่จะใช้ในตอนนี้ทางด้านบนโตคิดะหัวเราะแล้วตอบโต้กลับด้วยแสงสว่างและผืนดินที่ถูกเผาไหม้น้ำนั้นก็ระเหยไปหมดในทันทีมันคือริวจินจักกะ เคียวราคุอ้าปากค้างหวนไปนึกถึงอุคิตะเกะในวันนั้นที่เขาต้องเผชิญหน้ากับปู่ยามะเพื่อช่วยลูเคีย เคียวราคุไม่สบายใจนักเพราะแรงดันวิญญาณของเจ้าขุนนางคนนี้ของโตคิดะเนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวของเบียกุยะและโยรุอิจิจนชั้นสูงนั้นมีชื่อเสียงเรื่องแรงดันวิญญาณที่สูงนะครับ กว่าชนชั้นสามัญฉะนั้นนะครับก็เปรียบเทียบว่าปู่ยามะนั้นเป็นชนชั้นสามัญนะครับแรงดันวิญญาณอาจจะสู้พวกขุนนางนี้ไม่ได้ประสิทธิภาพของมันเลยน่าจะมีศักยภาพที่มากกว่านั่นเองครับ เกียวราคุรู้สึกถึงความกลัวและแรงดันวิญญาณอันปั่นป่วนของโทคินาดะขณะเดียวกันโทคินาดะก็ใช้วิถีพันธนาการที่ 21 เซกิเอ็นตงเกิดเป็นม่านควันสีแดงพวยพุ่งทั้งบริเวณเกียวราคุก็รู้ในทันทีว่าสิ่งที่โทคินาดะนั้นใช้คือความสามารถของกะเทนเคียวกสึของเขาเองจึงบอกให้ทุกคนนั้นระมัดระวังตัวและหลับตาซะขณะที่เขานั้นได้เคลื่อนย้ายหนีลำคอของเกียวราคุนั้นก็หยดลงโทคินาดะสามารถจับเกียวราคุเอาไว้ได้นี่เจ้าลืมไปหรือเปล่านี่คือความสามารถของกะเทนเคียวกสึของเจ้าไงล่ะเกมแอ่งตุ๊กตาล้มลุกเกมของการเล่นซ่อนหาเพื่อเล่นเกมนี้คนหนึ่งต้องเป็นคนหา ส่วนคนอื่นๆนั้นก็ต้องปิดตาแล้วนับเลขถอยหลังแต่ก็ไม่รู้นะครับว่านับเลขถึงกี่หลักเนี่ยคนแรกที่ถูกจับได้ว่าขยับตัวก่อนนับเลขเสร็จคือผู้แพ้โดยมีหลักการประมาณว่า 1. คนที่หาต้องอยู่ในที่ที่คนซ่อนนั้นมองไม่เห็นโทคิระถึงใช้วิธีพันธนาการที่ 21 นะครับเพื่อปิดบังตัวเอง 2. หากคนที่ขยับตัวได้ขยับตัวตอนที่นับเลขเสร็จแล้วแล้วแตะโดนคนหาก็จะชนะ 3. คนที่ซ่อนแตะตัวโดนคนที่หาได้ก่อนจะจับใครได้คนซ่อนก็จะชนะก็อยู่ในมังงะตอนที่645นะครับตอนสู้กับลีเล่บาโรก็กลับไปย้อนดูกันได้นะครับ หลังจากเปิดใช้งานตุ๊กตาล้มลุกแล้วเกียราคุเพื่อป้องกันนานาโอะนั้นจึงยอมที่จะเปิดตาเพื่อตกเป็นเหยื่อแต่ดาบที่เข้ามารัดพันลำคอของเกียราคุนั้นไม่ใช่กะเทนเคียวกัสึแต่เป็นคินจาระของโรสเป็นโซ่ทองที่มีปลายเป็นกีบดอกไม้ พวยพุ่งออกมาจากฟันสีแดงนั้นเข้ามารัดพันคอของเคียราคุเอาไว้ หลับตาซะอย่ามองเคียราคุถึงกับจนมุมกับเชือกที่รัดคออย่างหนาแน่นแล้วก็มีกลีบของเซมบงซากุระความหิวกระหายของคาคารุเกียโรเท่าละอองของไอเนโกะรวมถึงใบมีดชินโซที่ตอนนี้มันกำลังจะโจมตีเข้าใส่เกียราคุหลังจากนั้นเกียราคุก็ได้เตือนไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ๆเมื่อสัมผัสได้ถึงสิ่งที่คุ้นเคยกับสิ่งที่เป็นคล้ายกับเสียงกระจกที่แตกออก จะเป็นเคียวราคุอิราโกะรวมถึงยมทูตอารันคาทั้งหมดนั้นต่างตกใจมีเฉพาะพวกควินซี่เท่านั้นที่ไม่คุ้นเคยและสับสนมึนงงกับเจ้าสิ่งนี้ นั่นก็คือชิไคของไอเซนเคียวกะซุยเกสึถูกเปิดใช้งานแล้ว ครับสำหรับ EP ที่ 7 วันนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับก็กำลังสนุกเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ยังเป็นที่รู้กันนะครับว่าดาบของเจ้าโทคินาดะนั้นเอ็นระเคียวเจนมีความสามารถในการลอกเลียนความสามารถของดาบฟันวิญญาณของผู้อื่นได้ก็เปิดใช้งานกันอย่างโหระห่ำเลยนะครับแถมแต่ละคนที่เอามานั้นเป็นระดับท็อปของเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเคียวกะซุยเคสึหรือว่ากาคารุเกียโรรวมถึงเซมบงซากุระและอื่นๆเนี่ยมันมีความสามารถรอบตัวมากรวมถึงความสามารถในการใช้ดาบสายการรักษาตัวเองทำให้สามารถฟื้นฟูได้ชั่วพริบตาช่างโหดและโกงอะไรขนาดนี้ครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับหากชอบคลิปนี้และเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆอย่างทันท่วงทีสำหรับท่านผู้ชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับครับสามารถรับชมทุกตอนได้ที่เพลย์ลิสต์ด้านล่างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับลาแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ EP ที่ 8 เร็วๆนี้ครับขอบคุณครับ